สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไทนี่โอมินิคุกกี้แซนด์วิชนะครับก็จะมี2รสชาตินะครับกับตัวนี้นะครับช็อกโกแลตแล้วก็รสนมนะครับ แต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีแป้งสาลี นม และเลซิตินจากถั่วเหลืองใครแพ้อาหารกลุ่มนี้ได้นะจ๊ะและตรงนี้มีตาเครื่องหมายฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมทานได้นะจ๊ะมาจุดๆแล้วตัวนี้นะครับเป็นขนมนะครับเราก็ควรบริโภคแต่น้อยเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวก่อนมินิจริงๆอ่ะ ซองหนึ่งมี1 2 3 4 5 6นี่จ้ะมีอย่างนี้อยู่6ชิ้นนะครับมินิจริงๆอ่ะมินิ เนี่ยไส้อยู่ประมาณขนาดนี้ อ่ะถ้าเทียบกับตามรูปนะครับเห็นไหมจ้าเดี๋ยวหาว่าพี่อันโจมตี ดูสิในรูปไหนครับไส้เยอะกว่านะครับแต่ว่าของจริงอะเนี่ยจ้ะประมาณนี้แหละรูปประการโฆษณาจ้ะรูปประการโฆษณา ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อน รสชาติใกล้เคียงกับฟันโอมาก ตัวนี้ยี่ห้อ ไทนี่โอเป็นอะไรกับฟันโอเนี่ยเหมือนกันมากเหมือนกันมาก เอ๊ะเขาแตกลายยี่ห้อมาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณกินฟันโอบอกว่าอร่อยไอ้นี่ก็อร่อยครับ นี่จ้าเล็กอันนี้ก็เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ เป็น อะไรเล็กๆเงี้ย โอ้โหคุณซื้อไส้ ก็ ของก็ตามราคาครับอันนี้ตกกันแล้วเหรอ2 บาทหรือ3 บาทจะไม่ได้ครับซองหนึ่งไม่ถึง5 บาทคุณได้อย่างเงี้ย6ชิ้น แล้วก็ คุกกี้ที่มีความกรอบนะครับ แล้วไส้ก็ นมกับช็อกโกแลตก็ใช้ได้ตามเรทราคานะครับ คุณจะไปเรียกว่าของ15 บาท20 บาทนะมันไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้มันของ3 บาทไงนะครับคุณจะไปเอาของเทียบราคา20 บาทไม่ได้นะจ๊ะช็อกโกแลตมันก็ตามราคาอะไรจ้ะตามราคาแต่ก็ถือว่า เทียบกับราคาถือว่าผ่านครับเพราะว่าเนี่ย ชิ้นเล็ก กินง่ายนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับกรอบแต่ เจ้าของเดียวกับฟันโอหรือเปล่าเนี่ย ไทนี่โอเพราะรสชาติมันเหมือนฟันโอมากเลย คุณกินฟันโอได้คุณกินตัวนี้ได้นะครับ ขนาดมันเล็กลง โอเคครับเป็นการรีวิวคลิปนี้เป็นแค่นี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ